งาน setup กีตาร์โปร่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นโปร่งไฟฟ้า โปร่งไฟฟ้าคือกีตาร์ที่ติด preamp เป็นระบบ การรับเสียงนะครับ เป็น piezo นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ piezo preamp จะมี piezo มี transducer นะครับ มีระบบไมค์นะครับ ตัวนี้เป็น piezo action สำหรับกีตาร์ตัวนี้ทาง shop ไม่ได้กดลงที่ค่า standard ตรงกลางนะครับ เนื่องจากตัว fret ชิ้นนี้คือ fret นะครับ มันมีรอย นี่นะครับ มันมีความไม่สมบูรณ์อยู่ fret ทาคานะครับ เป็นที่ทราบกัน fret ทาคาจะค่อนข้างเล็กและก็บางแบนนะครับ เพราะฉะนั้น รอยบุ๋มเล็กๆ พวกนี้มันจะเป็นข้อบังคับ ถ้าเรากด action ลงไปที่ค่าค่าหนึ่งนะครับ มันจะทำให้เกิดการติด fret นะครับ การ buzzing เพราะฉะนั้น ในวันนี้ setup ให้เล่นดีขึ้นกว่าเดิม นะครับ แต่ว่า ในภายภาคหน้ามาทำการแก้ไข fret แล้วก็ recheck action ให้เป็นค่ามาตรฐานนะครับ